สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะวันนี้เดี๋ยวพี่มีเรื่องพูดถึงสักนิดหน่อยครับผมในส่วนแรกนะฮะ season pass ตอนนี้เข้ามาใหม่ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วที่พี่แจ้งไปนะผมนั่นก็คือสไปโน Rebirth นะผมทุกคนว้าวใครยังไม่ได้ทำรีบทำนะผมพี่เห็นมีเพื่อนถามมาในคอมเมนต์เนาะก็ในคลิปนั้นพี่ว่าพี่ก็ตอบไปแล้วนะพี่ก็บอกในคลิปตอนเริ่มคลิปแล้วนะผมว่าทำไมเนี่ยคนที่ได้เป็นป้าเล็กซี่นะผมอันนั้นนะสำหรับคนที่เล่นใหม่นะผมอันนี้พี่แจ้งไปแล้วเนาะไม่แน่ใจว่าข้ามตรงส่วนนี้หรือเปล่าอันนี้พี่ก็จะบอกอีกทีครับผมคือผู้เล่นใหม่เนี่ยก็คือเป็นป้าเล็กซี่นะผมใน season pass แต่ถ้าผู้เล่นเก่าเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นสไปโน Rebirth นะผมทุกคนโอเคแล้วก็ตอนนี้แต้มพี่พยายาม boost แบบสุดๆแล้วนี่ทำมา2วันก็ยังได้เท่านี้ครับผมแต่ใกล้จะถึงแล้วล่ะทุกคนเพื่อนที่บอกว่าพี่ฮะผมได้ตั้งแต่วันแรกเลยนี่ เพื่อนก็โหดเกินทำยังไงวะนั่นน่ะโอเคมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่อยากจะพูดถึงโอ้โหนี่ไอ้แบ็ค 1,000 เงินเขียวพี่เผลอเอามือไปกดโอ้ยเรียบร้อยเลยว่ะทุกคน 1,000 เงินเขียวเล่นแล้วเงินเขียวหมดเลยเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ตีนะยังไม่ได้ตีอะผมเพราะว่าพี่ตีไป2รอบแล้วอันนี้คงไม่ทำคลิปแล้วคือตอนนั้นอะพี่กำลังจะหลับเว้ยแล้วมือมันแบบเลื่อนไปโดนอะคือมันเบลอๆออกอาการเบลอๆแล้วอยู่ดีๆลืมตาตื่นมามันเหมือนแบบหลับในเว้ยแวบเดียวเอ้าเงินเขียวตูหายไปไหนที่ไหนได้กดแพ็คนี้ <laughs> อันนี้ก็เกินอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆอะแล้วก็แพ็คไก่โต้งทุกคนแพ็คไก่โต้งวันนี้ไม่ตีนะมีโอกาสได้ regen 10% นะฮะผมแต่ขอบอกว่าเพราะอะไรรู้ไหม ทุกคนดูดิ ทุกคนดู AI มันทำดิ ดูค่าพลังดิดูค่าพลัง3ตัวนั้นดิแล้วเรานะเว้ยเราไม่ได้ใช้ตัวชนะธาตุนะเว้ยเราใช้ตัวเสมอธาตุเลยนะทุกบนจนเสียงแหบเลยเนี่ยทุกคนดูดิตัวเนี่ย เอาพี่เอา3ตัวที่เก่งที่สุดในธาตุนี้ไปเลยนะเนี่ย3ตัวเนี่ยทุกคนมองฝั่งซ้ายมือนะฮะผม damage กับเลือดฝั่งซ้ายมือและทุกคนเอาไปเทียบกับฝั่งขวามือและนี่คือรอบแรกนะเว้ยแล้วมันมีตั้ง3รอบ โอ้จะไปตียังไงวะแพ็คก็เกินไปบางทีงั้นก็เหลือแพ็คเดียวแล้วครับผมแพ็คปลานะฮะ ฟึบโอ้ยมีสิทธิ์ลุ้นรับ regen 2ถึง 20% ว้าวว้าวครับผม regen 1ก็ 20% regen 2ก็ 20% แพ็คเนี่ยเป็นแพ็คแบบว่า 50-50 เลยนะดวงใครมาดวงใครได้เลยครับผมเพราะว่า regen 1 regen 2โอกาสมันเท่ากันครับผมทุกคนนี่ต้องวัดดวงกันวัดดวงและคนละครึ่ง 50-50 แล้วครับผมทุกคน4แมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม โอเคได้บทเริ่มต้นแล้วหน่อยโอ้โห โอ้ โห เพิ่งพูดถึงแพ็กกวางโอ้โห มันอะไรของมันวะ มันจะไปโหดไปไหนของมันเว้ยแล้วจะไปตียังไงเนี่ย4แมตช์ ไหวปะเนี่ย อาการนี้ไหวปะเนี่ย มาจัดครับผม โอ้โหให้ได้บ่น ตอนเริ่มต้นมานะผมทุกรอบพี่ก็ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรมาคุยกันพี่ก็จะมาคุยกันเนาะเหมือนเราเป็นเพื่อนคุยกันก่อนนะผมอยู่ดีๆพี่มาใส่ตีแพ็คตีแพ็คเลยมันก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหม <laughs> แล้วก็อย่างที่บอกบางทีอ่ะคนอาจจะแบบ ดูคลิปแล้วก็ข้ามนะผมก็เลยอาจจะไม่ทราบตรงส่วนนั้นเนาะพี่ก็มาย้ำชัดบอกให้ฟังนะผมพี่ก็บอกได้เรื่อยๆเลยแต่จริงๆบางทีพี่ยังไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องช้านิดหน่อยอะผม วันหยุดบางทีพี่ก็อยากพักผ่อนถ้าพูดตรงๆเลยนะ คุยกันแบบตรงๆเลยพี่ก็อยากพักผ่อนอยากเล่นเกมโดยที่แบบไม่ลงคลิปอะเล่นเกมอะไรไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยเกมที่มันไม่ได้อยู่ในช่องอะพี่หาอะไรเล่นเรื่อยเปื่อยอะไรแบบนี้ผมมันก็ต้องมีเวลาพักผ่อนบ้างไปเที่ยวไปเลยเนาะบับโอเคเรียบร้อยตูก็บ่นจนโมตาซอรีเบิร์ตทำดีมากลูกพ่อมาราดังเกิลเดี๋ยวดังเกิลยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนตัวโมซาซอมาแล้วเอา แล้วโมซาซอเอา โมซาซอ damage มันน้อยแล้วเราเอาขึ้นมาเอาไปตัวตุยไปเลยตัวตุยไปเลยฟึบมา ว้ามาแล้ว เราต้องเก็บดังเกิลไว้ฮะเพราะว่า damage เยอะ ที่ไหนได้ตัวบ่นจนลืมแค่นั้นแหละฟึบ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 มาแล้วย่ำเรียบร้อย มาตัวที่สองมาแล้ว จริงๆพี่คิดว่าถ้าวันหนึ่งพี่หยุดทำคลิปเนาะพี่อายุเยอะมากๆกว่านี้แล้วถ้าพี่หยุดทำคลิปพี่ว่าพี่ก็ คงจะนั่งเล่นเกมอยู่บ้านชิวๆอะนึกถึงสมัยวัยเด็ก <laughs> ที่เล่นเกมอะไรประมาณนั้นเฮ้ยแต่ถ้ามันช้าละบะมี่ โอ้แพ้นะเนี่ยทำเป็นเล่นเนี่ย อ้าว แล้วไม่ตบดูด้วยสิ ชิปแล้วตุกาแล้วว่ามาแนวนี้มาแนวนี้แน่นอน ถ้าพี่ตบ3ปุ๊บตุยเลยนะรอบหน้า ถ้ามันไม่กันนะ ถ้ามันกันก็โอเคไม่ตุยแต่ถ้ามันไม่กันล่ะ โอเคมันกันว่ะมันกันว่ะบับบับเรียบร้อยโอเคยังอยู่ได้ อยู่ได้จริงปะวะ อยู่ได้จริงปะวะถ้ามันตบ4ตายไหมตบ4ตายไหม โอ้โหตบ3โอเคเฮ้ยตบ3เรารอด <laughs> มัวแต่บนโอเคไป นอน บับ เงียบเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผมสวยงามครับผม โอ้ พี่โคตรชอบเลยนะเว้ยโมตอหุ้มเกาะเนี่ยมันเท่มากจริงๆเท่บาดใจพี่มากเลยรอบสองจันมา โอ้โห ตัวไอ้แพ็คกวางนี่หนักแล้วนะไอ้แพ็คนี้ก็ไม่ต่างกันเลยทุกคนดูค่าพลังนี่ ไปไหนอะ <laughs> ค่าพลังมันไปไหนของมันอะ เอาไงดีวะ คือมันเวอร์ไปหรือเปล่าวะแพ็คเนี่ยโอ้โหแล้วนี่กะจะให้ตูใช้คนละธาตุเลยเหรอเนี่ย แบบนี้เลยเหรอปาจัดครับผม แล้วรอบท้ายจะเล่นยังไงอะ นี่สองรอบนะยังขนาดเนี่ย โอ้ <laughs> damage โอ้โห damage ไปไหนของมันวันนั่นนะโอ้โหทุกคน เอาไงดีวะ ดีนะดีนะมันไม่ชาร์จนะเมื่อกี้มันชาร์จแล้วมันตบมานี่ตุยเลยนะ ชิปแล้วมันไม่ใช่แพ็คที่เรามานั่งบ่นคุยกันสารทุกข์สุขดิบแล้วทุกคนมันไม่ใช่แพ็คแนวนั้นแล้ว มันแพ็คจริงจังนะนี่มันแพ็คจริงจังนะ จริงจังมากด้วยนะทำไปเล่น โอ้โหแล้วตบสามเลย ทำดีแล้วลูกพ่อเดี๋ยวนะ ปลาหมึกโขง รอพ่อคิดสักแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ก็เกือบตุยไปแล้วนะรอบแรกนี่คือแบบโอ้โหถ้าไม่คิดดีๆนี่งานหยาบนะฮะ เพราะว่านะตัวต่อไปมันแพ้ธาตุเราไม่น่าจะมีปัญหาแต่มันจะส่งไอ้ตัวที่สามขึ้นมาเชื่อดิเดี๋ยวเราตบไอ้ตัวนี้ก่อน ตบตัวนี้ก่อนปุ๊บมันจะส่งตัวที่สามขึ้นมา damage มันจะทวี damage มันชนะธาตุฟึบ บับเรียบร้อยไปก่อนโอเคมา เรียงกินคิวกันเข้ามา โหเป็นแพ็คที่ใช้ความคิดเยอะมาก <laughs> เป็นแพ็คที่ใช้ความคิดเยอะ เยอะเกินโอเค และเดี๋ยวนะแกไม่เปลี่ยนตัวเหรอ ที่ถามจริงๆเดี๋ยวแกไม่ได้เปลี่ยนตัวใส่ฉันงั้นเหรอทำเป็นเล่นไป ไป นอน บับเรียบร้อย มาลาตัวสุดท้ายมาแล้ว โปรโต5มา จังหวะนี้มี5ตบ4ก็ยังดีเว้ยบับเรียบร้อยทำดีแล้ว หอยโขกลูกพ่อมาราตัวสุดท้ายปลาปากฉลามอีเลสทัสมาแล้ว แล้วก็ได้เวลาไป นอนนอนยาวงัก งักเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผมสวยงามครับผม รอบนี้พี่ว่ายังถือว่ามาดียังถือว่ามาดีฮะรอบ3จันมา แพ็คนี้นะถ้าใครได้ legend 1พี่บอกเลยดวงโคตรโคตรเกลือ <laughs> เอาจริงๆเพราะว่า legend 2กับ legend 1มันโอกาสออกเท่ากันถูกไหม พี่ย้ำเลยว่าเกลือเกลือจากเกลือ และเดี๋ยวนะนี่มันเกิดอะไรกับชีวิตตัวเนี่ย ค่าพลังแค่นี้มันจะไปชนะ AI ยังไงวะป้าจัดครับผม ค่าพลังเหมือนฟ้าลงโทษ <laughs> คือมันไม่สมควรเว้ยเอาจริงๆไหมมันไม่สมควร ฮะ โอ้โหตบเลยไม่เปลี่ยนตัวด้วยเห็นไหมเห็นไหมครับผมทุกคน AI มันกล้าตบเพราะอะไรรู้ไหมมันกล้าตบเพราะว่ามันโคตรได้เปรียบไงนี่ขนาดมันแพ้ธาตุพี่นะมันแพ้ธาตุพี่มันตบพี่แค่2เนี่ยเกือบป่าม่วงเกือบตุยทุกคนก็คิดเอานะผม นี่ขนาดมันแพ้ธาตุมันยังไม่กลัวพี่เลยเอา ดูเอาแล้วกันนะฮะ โอ้โหสุดจริงๆคือมันยังไม่เปลี่ยนปลาม่วงมันลงมาเลยเอาก็คิดดูดิ โอ้โหเราก็เพิ่งเปลี่ยนโอ้โห ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วปลาม่วงลูกพ่อเจอปลาม่วงตบ มาราปลาบูมาแล้ว เพราะว่าพ่อต้องเก็บมันก่อนโอ้โห ทุกคนคิดดูนะพี่ต้องใช้6แต้มเพื่อเก็บมัน และตัวต่อมาลงมา ตัวก็ต้องชาร์จแล้วว่ากันก็ตายอยู่ดีอะ บักเรียบร้อยโอ้ยเป็นแพ็คอะไรที่เล่นยากมากเลยว่ะ ปาโลมาดูดิถึงพี่กัน2พี่ก็ตุยอยู่ดีถูกปะก็ตุยอยู่ดีอะครับ โอ้โหเรียบร้อยทำดีมากปลาบูลูกพ่อมาราปลาหมึกกล้วยมาแล้ว โอ้ยเป็นแพ็คที่ใช้ความคิดเยอะโคตรๆ เดี๋ยวนะ ถ้าพี่ตบ3ปุ๊บอ้าวชิปดิ โอ้โหก็ต้องกัน3ครับผมทุกคนจะกัน2ได้ไหมกัน2ก็ไม่ได้แล้วถ้ามันตบ4มาตูก็ตุยอยู่ดี โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะถ้า AI มันไม่ตบให้พี่นะเนี่ยถ้ามันไม่ตบให้พี่นะพี่แพ้เลยเอาจริงๆถ้ามันแค่ชาร์จ2ก็จบแล้วอะโอเคมันจะตบเว้ยเฮ้ย ขอบคุณ AI <laughs> อันนี้ทูต้อง thank you thank you AI <laughs> โอ้โหสุดจริงๆฮะไป นอน บับเรียบร้อย แค่มันกันหนึ่งพี่ก็แพ้แล้วอะจริงๆ โอเคจบไปเดี๋ยวรอบที่3ครับผม เกิน พูดจริงๆนะเมื่อกี้ถ้าแค่ AI กันหนึ่งก็แพ้ได้แล้วอ่ะโอ้โหรอบท้ายจัดมา คือดู <laughs> 4 แมตช์4 แมตช์ตัวแต่ละตัวคือมันแบบว่าโอ้โห ฟ้าประทานจริงๆว่ะเฮ้ยเอา เดี๋ยวนะปามี่เอาเต่าไปเปิดนี่ <laughs> เต่ามันเพท่าแต่คิดได้ยังไงล่ะเราอะ มันคิดได้ยังไงก่อนเฮ้ย อย่างนี้จะรอดไหมอย่างนี้จะรอดไหมป้าจัดครับผม โห เฮ้ยทุกคนเมื่อก่อนเด้อเว้ยเมื่อก่อน อันนี้ต้องบอกเมื่อก่อนนะ แพ็กอะมันจะแบบว่าตัว คือมันจะให้แบบว่าเราอะได้เปรียบกว่านี้ได้เปรียบกว่านี้ใช้คำว่าได้เปรียบกว่านี้นะวะคืออันเนี้ยมันเสียเปรียบแบบจัดๆเลยอะ4 แมตช์นะเว้ยแล้วตัวเราก็แบบโอ้โหเจียดเลยอย่างรอบที่3รอบเมื่อกี้อะจริงๆพี่ไม่ควรชนะนะรอบที่3กับรอบที่1อะพี่ควรจะแพ้ไปแล้วด้วยซ้ำนะผมถ้าอาจไม่ใช่เพราะพี่คิดดีหรือว่าโชคช่วยดวงช่วยที่ AI มันช่วยตบเนี่ย พี่แพ้ไปแล้วนะ เขาตัวมันไม่ smooth กันเลยอ่ะตัวมันไม่ balance เลยอ่ะโอ้โหไอ้นี่อะไรของเขาวะเนี่ย แล้ว AI ก็ตบแบบมันไม่เกรงใจตัวเลยอะ แพ้ธาตุชนะธาตุไม่สนหรอกค่าพลังมันสูงอยู่แล้วอะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น โอ้โหสุดจริงๆอ่ะโอ้แล้วโดนตบตามเรียบร้อยทำดีแล้วปาดารักลูกพ่อโอ้ยมาปุ๊บโดนตบมาราเต่าขนองมาแล้ว เต่าขนอง เต่าขนองปิดงานเลยฟึบ โอเค6แล้ว ไม่มีปัญหาไป นอน บับเรียบร้อยค่าพลังสูงนึกเหรอ และมาครับผมปลาตุเข้มาแล้ว ปากเหมือนตุเข้เลยว่ะตัวนี้สี่มา สวยงาม เต่าขนองทำดีแล้วลูกพ่อโอ้ยค่อยๆล้มค่อยๆลง และมาถึงตัวสุดท้ายเมกาเชอรอนมาแล้ว โดนแน่ๆล่ะรอบนี้ 1,800 ใช่ไหมรถทอน damage 900โอเคได้อยู่ว่ะไปนอนนอนต่อดิบับเรียบร้อยและโอเคตัวสุดท้ายแกไอปลาทูเค ออกมาอีกตัวแล้วเลเวล82เหรอเลเวล82เหรอ แม่ไม่ตบด้วยรอบเนี้ยเนี่ยถ้ารอบที่3เนี่ยพี่เจอ step อย่างเงี้ย มันเหลี่ยมเก็บอย่างเงี้ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วพี่อ่ะมา ฟึบว้างมาแล้วโอ้ยเมกาเชอรอนนี่เป็นไงดุกดิกดุกดิกก่อนว่ายวนลงมาฟืบบุ้มเรียบร้อย โอเคตกไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม ถือว่ามาดีและไม่ดีไปพร้อมๆกันแพ็คอะไรโคตรโหด <laughs> แพ็คโคตรโหดเลยพี่ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเจอตัวขนาดพี่หรือเปล่าแน่นอนไม่ได้เจอตัวขนาดพี่อยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าแบบ ตัวที่มันแบบว่า เก่งกว่าใน deck เราเก่งกว่าในสวนของเราตัวประมาณเนี้ยเหมือนผู้เล่นใหม่มีตัวแบบเลเวล10อย่างเงี้ยมันก็เอาตัวเลเวล20มาใส่อ่ะพี่ว่าน่าจะเจอกันประมาณนั้นใช่ไหมโอเคและ legend 2ถ้าใครได้ legend 1พี่บอกเลยนะเกลือ เกลือ 100% จัดมา ใช่ <laughs> โอ้โหเปอร์เซ็นต์เท่ากันแต่ดันออก legend 1ใช่ตูนี่แหละเกลือ